สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 9 มิถุนายน 2564 สีมงคลนำโชคจะมีสีดำสีฟ้าและสีขาว เลขเด่นประจำวันนี้มีเลข 3 เลข 6 เลข 2 เลข 1 และเลข 4 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 362 361 364 621 624 214 213 143 146 และ 432 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 36 32 31 34 62 61 64 21 24 และ 14 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากพระราหู หากคนวันอาทิตย์บูชาพระราหูมีเลขล็อตประจำองค์ อันนั้นคือสื่อนำโชคนะคะ วันนี้คนวันอาทิตย์เดินทางไปไหนมาไหนระวังอุบัติเหตุอันตรายที่เกี่ยวกับรถของร้อนของมีคมนะคะ ระวังจะบาดมือสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอาทิตย์ 15638 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะ นอกจากนี้ถ้ามีใครเจ็บใครป่วยใครตายอายุคนเจ็บคนป่วยอายุคนตายคือสื่อนำโชคคนวันจันทร์นะคะ เลขเด่นเสริมดวง 13459 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อนะคะอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ ถ้าท่านไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่านค่ะนะคะ นอกจากนี้เลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่ที่อยู่อาศัยก่อนซื้อก่อนเสี่ยงนะคะ อุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 49173 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจาก 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานนะคะ แล้วก็เลขที่บ้านด้วยนะคะ บ้านที่คนวันพุธกลางวันนอนเมื่อคืนนี้นะคะ หรือเลขที่ร้านค้าเลขที่สำนักงานนะคะ ที่คุณทำงานหรือค้าขายนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน 17482 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคจะมาจาก ทะเบียนรถค่ะ รถที่นั่งเป็นประจำหรือรถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อม นอกจากนี้นะคะ บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายคือสื่อนำโชคค่ะ เลขเด่นเสริมดวง 17254 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากผู้หญิงผมยาวนะคะ วันนี้คนวันพฤหัสโชคไม่เด่นนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 21859 ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากความฝันนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย นอกจากนั้นเลขที่บ้านบ้านที่นอนเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันศุกร์เลขเด่นเสริมดวง 18059 ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะ ถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค นอกจากนี้ถ้าอยู่ใกล้ๆหรือมีลูกหลานเด็กเล็ก ๆนะคะ2 ขวบ 3 ขวบกำลังพูดกำลังซนถามเลขกับเขาหรือให้เขาหยิบเลขให้นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์ 207 นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นฮานอยนะคะเลขเด่นลาวนะคะลาวทุกลาวเลยนะคะแล้วก็เลขหุ้นต่างๆนะคะ แม่มดหน่องให้เป็นเพียงแค่ แนวทางนะคะใครชอบนะคะก็ติดตามนะคะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพจแม่มดหน่องแล้วก็ฝากกดติดตามช่องแม่มดหน่องทีวีนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ